เอาสีชมพูขอสีชมพู
กุ๊กกู ไหนเอกสารที่ครูให้เอามาไว้
ครูบอกให้เอาไปไว้ในใต้โต๊ะเหรอครับ
ครูบอกว่าให้เอาไปไว้ที่ไหนลูก
หน้าห้อง
หน้าห้อง พี่น้อง กุ๊กกู มานี่ พี่น้องเบิ้ง
หน้าห้อง
เอามาไว้หน้าห้อง ไหนกุ๊กกูตรงนี้คือ หน้าห้อง ปฏิบัติตามคำสั่งดีมากลูกข่อยบางทีล่ะ มานี่ พี่น้องเบิ้ง
หน้าห้อง
เอามาไว้หน้าห้อง ไหนกุ๊กกูตรงนี้คือ หน้าห้อง ปฏิบัติตามคำสั่งดีมากลูกข่อยบางทีล่ะหน้าห้องตรงนี้ลูก แสดงว่าผู้นี่เราสื่อสารผิด นี่ครูบอกว่าเอาไว้นี่นะลูกเด้อ หน้าห้อง ได้ลูก ครูพูดผิดใช่ไหมลูกครูพูดผิดใช่ไหม แม่นค่ะครูบอกผิด คุณครูต้องบอกว่าอะไรลูก
ในห้อง
ในห้อง แต่ครูบอกหนูว่าให้เอาไปวางไว้ที่
หน้าห้อง
หน้าห้อง คุณครูพูดผิดใช่ไหมคะ โอ้ยต้องขอโทษมากๆลูกทีหลังครูต้องพูดว่าให้เอามาวางไว้ที่
ในห้อง
ในห้อง ขอโทษด้วยนะลูก